ตัวเป็นยังไงมายังไงขึ้นได้มไ,ดดไดม่เห็ดเบี้ยดอยู่นี่โอ้ยที่จริงเขาเป็นประธานบริษัทเขาเบื่อชีวิตหรู้รละอยู่บ้านหลายก็สบายพาูดมีแต่คนทับใส้เห็ดยังก็บริฮ็ดเบื่อเขาก็เลยอยากออกมาหาเห็ดแนวสีแก้ซิงเออร์ระตัวดิไปจังไงมาจังไงขคือได้ไม่เห็ดเบี้ยดอยู่นี่ฉันโอ้ยที่จริงได้ออกไปเป็นเจ้าของแยมนอนอยู่บ้านแล้วล่ะยันเป็นอมภา,าดใส่เลยออกมาหาแนวเห็ดโอ้แม่นว่าผู้ธรรมดาดตัวนี้ตัวนี้ เออแล้วตัวด้เป็นยังไงมายังไงน่ะเออเขาวะเขาก็เป็นเจ้าของสนามบินยลโซนิโควิดยนต์ก็บินบ่ได้แต่เลยออกมาหาแนวเห็ดแก AH ่เซ็งคือพวกตัวนั่นแหละโอ้พวกเขาสามคนนี่พวกทำมาด่าจะกคนตัวนีิโอ้ยข่อยมาคนสมร tha บวยกโอ้บวยกอวดบวยกองเดอกเงินเนี่ยมาซีขอามีต้องพันล้านสิบล้านส่าล้านเออเขาคือตัวแหละเมื่อวานนี้กะลุงน้องพาไปขี่ยนเลาะเล่น ขี้ไปขี้มากกับเซ็งก็เลยมานั่งเล่ละละนนะพวกตัวแหละเห็นด้วยน้พวกตัวเละโอ้แม่นว่ะเมื่อวานนี่นะผมไปเลาะซื้อเครื่องอยู่เวียงจันท์เซ็นเตอร์นะมีแต่ตัวราคาถึกืออยเราเป็นคนนุ่งเครื่องราคาถูกบ่ได้นุ่งเครื่องราคาถูกล่ะพื้นจะขึ้นเต็มตัวนะ,ะก็เลยกลับบ้านเอาซื้ๆอๆล้วผได้ซื้อเครื่องสำหรับตัวหูบ่เวียงจันทั์เซ็นเตอร์ที่ตัวไปนะนี่เป็นห้องแผลห้องแผ่กวงเท่านี่แหละแล้วซูฮู้บ่ เลี้ยงจันทร์เซ็นเ,นเตอร์นะผู้ใดเป็นคนสั่งผู้ใดจะสังส่งกูนี่แหละเป็นคนสั่งนะ <c oughs> เออเมื่อคืนนี้นะว่าสิไปเซาห้องนอนเล่นอยู่ห้องแคมดอนจันทร์ผลิตปัดมีแต่ห้องถึกๆพอไล้นอนห้องถึกบวนถึกบัวดได้มันจะคันตุนคันตัว <c oughs> แต่เลเยได้ลงมานอนอยู่หงายยอดคือเก่าหงายยอดส่วนตัวจอดไว้แคมของไงแล้วมึงหู้บว่าดอนจันทร์ผลิตผู้ใดเป็นเจ้าของคงแพ้ ก็กูนี่แหละแล้วมึงหูวะดอนจันพระเรียนน่ะใครเป็นคนสัง่งผู้ใดจะสัง่สงก็กูนี่แหละเป็นคนสั่งอีกน่ะโอ้แม่นว<ม>่ะ,ะเอออาทิตย์หน้าว่าจีไปเมาไอติกว่าจีจัดงานดองแต่งกับเมียคนที่เจ็ดจีเชิญแขกมาจะแปดพันคนนี่แหละไปน้ำเฮาเด้อตัวสองคนนะ่ะตัวนี้เฮาให้ลูกน้องเอาแลมโบกินี่มาครับ ส่วนตัวเฮาจะให้หลูกน้องเอาเฟอร์รารี่มาหับเด้อไปน้ำกัน <c oughs> เด้อไปเด้ออยู่ไอเต็กเด้อแล้วมึงหูปะว่าไอเต็กผู้ใดเป็นเจ้าของใครภัยกะกูอีกนี่แหละแล้วชูหูปะไอเต็กเพ่เป็นคนสร้างผู้ใด,ดเป<ล>็นคนสงกะกูนี่แหละสร้างอีกนะ่ะอ้วะเออแล้วง,งานดอกแล้ววันสิพามีเงี้ยไปฮันน,นี่มู้นี่สิพามีเงี้ยไปขี่รถไฟลาวจีนมึงหูปะ รถไฟเล้วจีนผู้ใดเป็นเจ้าของบอกว่ามึงเป็นเจ้าของอีกกูบอกว่เออกูก็เรีกว่ามึงอีกมันก,ก็นสิพโพดพูดจีบอ่แล้วสูฮูบอรถไฟเล้วจีนอ่ะไทยเป็นคนสั่งบอกว<อ>่ามึงสั่งอีกก็กูนี่แหละกูยินนี่แหละสั่งรถไฟเล้วจีนอ่ะอย่าอยายามึงอย่ามัว่ววานข้าวอยู่มึงห้านี่มั่วละ โม่ละบบคืออะไรกูว่าโม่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 ม่แค่โอ้สูนี้เนาะสูนี้เนาะโอ้ยสูนมาเฮ็ดเพียกเฮ็ดง,งานสูนมาเแค่ลิ้นเดี๋ยวนี้นี่วะกูจ้างสูนมาเฮ็ดเพียกนะบ่แม่ใช่สูนมานั่งขี้มอสกันอยู่นี่ไรพวกชัวบวกเร็วพวกตัดเฮ็ดเพียกกูให้มันแล้วก่อนเนี่ยนะก่อนสูนที่ไปหาก,กิจการสูว์พวกอนาคตไก่ใหญ่ขันเพียกกูมาแล้วมือนี่นะอนาคตสูนดักแท้ นกข้อสูตีอมเมียนดับจะบอกให้เฮ็ดเบี้ยเฮ็ดเบี้ยสูเฮ็ดเบี้ยเออเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดเบียแต่ว่าอย่าลืมไปดวงกูเด้อยังบ่แล้วอยู่กว่านี่จะเฮ็ดเบี้ยงหานี่โอ้หานี่ดวงกูก็อยากให้มู้ไปหาแล้วเนาะนี้ก็ได้